กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม มีคำถามจากญาติธรรมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติจะมาถามพระอาจารย์ พอปฏิบัติแล้ว ตอนกลางคืนก็จะนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ตอนใช้ชีวิตปกติ ก็จะรู้สึกว่าใจหวิวใจไม่ดี โปรดพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยครับผม
ฟังแล้วมีสองคำถามเนาะ คือใจวิววิว กับนอนไม่หลับ อ่าลองฟังนะ แต่นอนไม่หลับเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาวิววิวก่อน อืมไอ้นอนไม่หลับมันเรื่องง่าย ถ้าใจวิวเนี่ย หรือใจห่อเหี่ยวใจระทดระทวย ใจหวาดสะดุ้งต่างๆเนี่ย พอวิววิวขึ้นมาเนี่ยให้เรารู้ รู้อาการวิววิวนั่นแหละ ถ้าสติเรามีกำลังพอรู้ปุ๊บนะอาการวิววิวนะ มันจะค่อยคลายคลายดับไปเลย เหมือนกับอาการกลัวอะไรสักอย่าง อย่างเช่นเรากลัวผีลองดูสิ กลัวจนสั่นเนี่ยพอเรารู้สึก เอาสติเรานะระลึกถึงความกลัวผีเนี่ย ถ้าจิตเราตั้งมั่นนะความกลัวจะลดลงลดลงแล้วหายไปไม่กลัวเลย เป็นอย่างนั้น หรือบางทีเราสังเกตไหมเรากลุ้มใจ ไปดูนะ โยมเคยกลุ้มใจไหมว่า บางทีเราจะทำงานทำโปรเจกต์หรือเรื่องอะไรที่สำคัญเนี่ย พอเรานึกถึงแล้วมันจะกลุ้ม ไม่สบาย รู้สึกกลุ้มกังวลน่ะ บางคนกลุ้มจนนอนไม่หลับนะ แต่ถ้ามันกลุ้มให้เรารู้ทันว่าตอนนี้จิตกลุ้ม แล้วตั้งสติดูความกลุ้มนั่นแหละ เออจิตเรามันกลุ้มเนี่ยลองดูมันจะค่อยคลายคลายหายแวบไปเลย อันนี้สำหรับคน เขาเรียกว่า สติมีกำลังสมาธิมีกำลัง อย่างเช่นก็ฝากมาถามเนี่ย ใจวิววิวรู้สึกมัน เศร้าๆหงอยๆอะไรต่างๆหวาดสะดุ้งก็ตาม ให้รู้ที่อาการวิวนั้น แต่ถ้ารู้แล้วไม่หาย คือจิตมันไม่มีกำลัง พอรู้แล้วเนี่ยบางคนรู้แล้วก็ วิวต่อวิวต่อไม่ใช่วิวต่อแล้วมันมันปรุงไปต่อ มันเลยวิว พอรู้แล้วเนี่ยพอเรารู้อาการวิวแล้วเนี่ย ให้เราดึงลมยาวๆในการขณะดูอ่ะดูลมไปด้วย หายใจเข้าพูดหยุดกึกนิดนึง ปล่อยออกสบายๆโธ หยุดได้นิดนึง เราก็สังเกตอาการวิวไปด้วยแล้วก็พูดหยุดกึก สังเกตอาการวิวปล่อยออกไปโท หยุดกึกสังเกตการวิว ถ้าความวิวมันเกิดจากอาการปรุงแต่งของจิตหายเลย ขณะที่เรามาดูลมเนี่ยมันเป็นการ เพิ่มกำลังสติเพิ่มกำลังสมาธิ ขณะที่เราดูลมอยู่เนี่ยจิตมันหลุดออกจาก ความหลง โลโลจากอาการที่มันหลงอยู่ ความฟุ้งซ่านความคิดที่ทำให้ห่อเหี่ยวละทงละทวยยุยุวันวันพวกนั้นเนี่ย พอเรามาดูลมมันวางความคิดพวกนั้น ความคิดพวกนั้นมันดับไปแล้วจิตตั้งมั่น ถ้าจิตตั้งมั่นดีนะมันก็จะจิตจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยจิตที่มีสมาธิเนี่ยมันจะเบิกบานมันไม่วิวหรอกมันจะเขาเรียกว่า อภิปโมทยังจิตตังจิตจะบันเทิง อิ่มคนมีสมาธิจะอิ่มยิ้มทั้งวันละไม่วิวกับใครหรอก ยิ้มนั่นแหละ จริงนะก็เรียกว่าอภิปโมทยังจิตตังจิตมันบันเทิงเพราะว่ามันไม่ถูกครอบงำจากอกุศล ถ้าวิววิวหวั่นหวั่นพวกเนี้ยกลัวกลัวพวกเนี้ย สันนิษฐานได้เลยว่าจิตอะสมาธิไม่พอแล้วตกเป็นทาสอารมณ์ ถ้าวิววิวมันเกิดจากความคิดนะ แต่ถ้าวิววิวเกิดจากทางร่างกายนั่นแหละ มันก็จะรู้เองหรอก ก็แก้กันไปตามอาการของร่างกายปรึกษาหมอไป นี่แค่นี้ก็ชัดแล้วเนี่ย ให้ไปดูวิววิวนั่นแหละแล้วก็ดึงลมยาวๆพูดเข้าไปหยุดกึกก็มองดูวิววิวน่ะ โธหยุดก็มองดูน่ะ หายเอง นี่ไม่ยากอาการทุกอาการเนี่ยแก้ได้หมด พวกโยมลองสังเกตอันนี้สิ เวลาเรามีเรื่องอะไรที่ ที่มันสำคัญนะอย่างเช่นเราจะไปสอบหรือเราจะไปสมัครอะไร หรือทำโปรเจกต์งานอะไรที่มันที่จะผ่านไม่ผ่านสำคัญมาก มันจะมีความกลุ้มอยู่ เมื่อกลุ้มเราจะลุกลี้ลุกลนทำอะไรไม่ถูกหรอก แต่ถ้ากลุ้มเราเราเรามาดูดึงลมนะพูดโธแล้วดูความกลุ้มนะหายไปเลย อ้าว มันปรุงความกลุ้มขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเลยอ่า ว่าผีก็ปรุงขึ้นมา แม้แต่ความรักก็ปรุงขึ้นมาความเกลียดก็ปรุงขึ้นมาอาการของจิตทั้งหมดอะ เกิดจากจิตมันฟุ้งซ่านมันขาดสมาธิไปปรุงขึ้นมาแล้วจิตก็เป็นธาตุของอารมณ์ นั้นให้ไปดูความหวิวแล้วก็ดูไปอย่างที่อาจารย์ว่าดูลมไปด้วยถ้าไม่หายก็ เกี่ยวกับร่างกายก็จะรู้เอง ส่วนอาการนอนไม่หลับอันนี้พูดเป็นกลางๆ ถ้าพวกมีสมาธิดีเนี่ยมันจะนอนน้อยนะถ้าจิตมันตื่นไม่หลับเนี่ยประเภทหนึ่ง อีกพวกหนึ่งคือคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับ นี่ ไอ้ไอ้นอนไม่หลับเนี่ย มันมันไม่ยากหรอกมันต้องดูตัวเอง บางคน กลางวันนอนเยอะกลางคืนก็ไม่หลับนี่พวกหนึ่งก็ไม่ไม่สังเกตตัวเองก็มีนะ นอนเยอะกลางคืนก็ไม่หลับ บางคนก็เป็นเครื่องกินเครื่องบำรุงกำลังกาแฟก็ไม่หลับก็มี เพราะนั้น เราต้องเช็คต้องเช็คร่างกายเราด้วย กินข้าวพอไหมถ้ามันหิวก็ไม่หลับเหมือนกัน แต่ถ้าเรากินข้าวอะไรปกติอะไรปกติแล้วยอมไม่หลับเนี่ย ส่วนมากเลยจิตมันคิด จิตมันคิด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 แหละจนจนทำให้หวิวแหละ ขณะที่มันคิดอยู่จิตไม่มีหลับแน่นอนความคิดก็ดีความกังวลก็ดีความกลุ้มก็ดี ปลงไม่ได้ในเรื่องใดๆก็ดีนอนไม่หลับประเภทหนึ่งคือฟุ้งจนนอนไม่หลับ ประเภทที่สองคือจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลับมันนอนน้อย บางทีนอนชั่วโมงนึงมันตื่นละ อันตัวนี้นี่จึงพูดเป็นกลางๆว่าให้ โยมเขาที่ฝากคำถามมา สังเกต ตัวเอง ตรวจสอบตัวเอง ตัวเองอาจจะรู้ด้วยตัวเองและแก้ได้